น้องอ๊ะอายเสียงวิหคเป็นส่วนเกินของทุกคนจริงไหม ทำไมคนคนนี้ถึงออกมาพูดแบบนี้ อ่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ
มื้อนี้เราสองคนจะมาอัปเดตข่าวสารของน้องอ๊ะอาย มันมีประเด็นหนึ่งที่บอสนุแม่นบ่
ค่ะ
ทนบ่ได้ว่า เอฟ ซี คนนี้ว่าน้องอ๊ะอายเป็นส่วนเกินหรือเปล่า อืม แคปออกมาโพสต์เลยเด้
แคปออกมาโพสต์แล้วคือ
อืม
เป็นสิ่งที่ทั้งบอสนกบอสนุรับไม่ได้มาก
อืม
ๆ กับโพสต์นี้
ใช่ แล้วทุกคนไม่มีใครรับได้
ใช่ค่ะ
แฟนคลับทุกคนกะบ่มีผู้ผู้ใดรับได้เด้พอเห็นโพสต์โพสต์นี้อ่ะก็ออกมาแสดงความคิดเห็นหลายคนเนาะน้องเนยเนาะ
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวไปอ่า
อัปเดตอาอายสกลนครนะคะเพราะว่า
ไปดูอัปเดตอาอายก่อน วันนี้
วันนี้ก็เป็นวันครบรอบ หนึ่ง ป
ใชี
ที่น้องมาอยู่ในวงเสียงวิหคค่ะ
่ ถือว่าเร็วอยู่เด้เนาะ
เร็วแป๊บเดียว
แป๊บเดียวผ่านไปปีหนึ่งล่ะแล้วก็น้องอาอายโตเป็นสาวด้วยอีหลี
ค่ะ
แล้วก็พ่อนกเพิ่นก็เริ่มหวงลูกสาวเพิ่นละเด้ มีโมเมนต์กับลูกสาว โพสต์รูปลูกสาวว่าเออลูกสาวเป็นสาวแล้วเนาะช่วงนี้อิหยังประมาณนี้ค่ะพี่น้อง
แม่น
นี่ค่ะ น้องอาอายก็ได้โพสต์เนาะ นี่ล่าสุดว่ามาอยู่เสียงวิหคครบหนึ่งปีแล้วเดี๋ยวเราไปอ่านโพสต์ของน้องอาอายดีกว่าค่ะพี่น้อง น้องอาอายโพสต์ว่าพรุ่งนี้เพิ่นโพสต์มื้อมื้อวานนี้เนาะ
ค่ะ
เป็นวันครบรอบหนึ่งปีของอีหลาที่ก้าวเข้ามาเป็นศิลปินที่มีคนชื่นชอบ ขอขอบคุณครอบครัวหมอลำเสียงวิหคที่ดูแลอีหลา ขอบคุณโอกาสจากพ่อนกพงศกร คุณย่านุนาแล ขอบคุณแม่ๆทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจ คอยเป็นห่วง ขอบคุณป้าออย พ่อจ๋า ย่าหอย ย่าแตง หมีตู พี่ลีโอ ลุงเอก พี่แม็ก ที่ไปรับอีหลามา ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ครอบครัวนี้มอบความสุขให้อีหลา หนูมีความสุขมากที่ได้มาอยู่กับครอบครัวที่อบอุ่น ต้อนรับหนูเป็นอย่างดี หนูรักพี่ๆเสียงวิหคทุกคนนะคะ รักแม่ๆด้วยขอบคุณค่ะ นี่อาอายนี่เพิ่นก็ได้โพสต์รูปเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนี่
ใช เป็นโมเมนต์นะคะที่
นี่
ซุมื้อนี้ก็โตเป็นสาวนั่นแหละค่ะพี่น้อง
อ่า ใช่นี่นี่รูปนี่แหละโตเป็นสาวพ่อนกเพิ่นก็แซวลูกอยู่ว่าแป๊บเดียวน้องอายโตเป็นสาวอืม
อืม ค่ะ ก็เลยมาโพสต์นี่แหละความรู้สึกที่มาอยู่ในวงได้
นี่ความรู้สึก
หนึ่ง ปีวันนี้เลย
แม่น ใช่ วันนี้ก็ครบหนึ่งปี
ค่ะ
ก็คือทุกคนก็ว่า เออไวแรงแล้วก็ทุกคนก็ฮักอีหลาเด้อ
แม่น
นี่แหละบ่บ่ว่าจะเจอปัญหาอิหยัง เรื่องราวนู่นนี่นั่นก็ทุกคนก็คอยเป็นกำลังใจให้อยู่ตลอดเนาะ
แม่นเอาง่าย ๆ คือไม่ใครม
รัก
ไม่เคยมีใครมองน้องเป็นส่วนเกิน
อืม ใช่
แล้วคนที่บอกว่าน้องเป็นส่วนเกินคืออะไร
ใช่ อ่ะ
อืม
คุณคือคุณคิดอะไรของคุณอยู่จั่งซี้เนาะพี่น้อง
แม่นค่ะ
เดี๋ยวเราไปอ่านโพสต์ของบอสนุกันดีกว่า ที่ได้ออกมาโพสต์ถึงคนคนนี้ทำไม อ่ะ มาโพสต์แบบนี้ทำเป็นหยังคือมาคอมเมนต์แบบนี้อืม
อา คือได้มาคอมเมนต์แบบนี้
ถึงว่า
ส่วนเกินนี่คือแบบใด เจ้ารัก
แม่น
เจ้ารักเกินไป
นี่โพสต์โพสต์นี้เนาะพี่น้อง
อืม โพสต์ยาวเลยสำหรับทางบอสนุ
นี่
หมอลำเสียงวิหคนะคะ
นี่นี่ ดำๆนี่เนาะ เราแคปมานี่
ค่ะ
นี่
เป็นแชตค่ะ น่าจะเป็นแชตในกลุ่มไหนกลุ่มหนึ่ง
ใช่ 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 เดี๋ยวเราไปอ่านแชทคนนี้ก่อนเนาะสาวเนยเนาะ
ค่ะ
ขอโทษแม่ อ่า ขอโทษแม่ แม่ด้วยนะคะ ถ้าไม่ถูกใจ เป็นความรู้สึกส่วนตัวไม่ดี
อา ความรู้สึกส่วนตัวไม่ drama ด้วย
ไม่ดราม่าด้วยค่ะจากภาพที่เราเห็นเหมือนน้องเป็นส่วนเกินยังไงไม่รู้ อ่า ที่ติดตามทุกวันก็เพราะรักลูกสาวเป็นห่วงมาก จิตใจคนเด็กมีความสามารถแทนที่จะสนับสนุนบ้าง น้องมาเป็นพลังให้พ่อจ๋ามากๆ แทนจะรักน้องบ้าง
น้องบ้าง
อ้าว ทุกคนบ่ฮักบ่หรือจั่งใด
อ้าว แทนที่จะรักน้องบ้างคืออะไร
อืม ใครจะไม่รักน้องอ๊ะอาย เอาสาวเนย ขนาดเราอ่านข่าวของน้องอ๊ะอายแต่ละเทื่อเรายังเอ็นดู
แม่น
เรายังฮัก เรายังอยากเฮ็ดข่าวน้องเลยเห็นบ่ อ่า แล้วบอสนุก็ออกมาโพสต์หลายข้อมากพี่น้อง สี่ข้อแบบเหมือนมาสรุป มาเว้าให้ฟัง
อา สรุปอภิปรายใน
อืม
สำหรับ เอฟ ซี เพราะว่าคนนี้เป็น
เอฟ ซีคนนี้
เอฟ ซี น้องอาย สกุณาภรณ์
อืมแม่น
เอฟ ซีที่มีความคิดลบ ๆ แบบนี้ค่ะ
แม่น เพิ่นก็อะมาอธิบายเนาะว่า อ่ะ หนึ่ง น้องคงเป็นส่วนเกิน จุดๆๆ ใครคือส่วนเกิน คิดลบมากนะคุณแม่ อ่ะ แม่คุณ เพิ่นว่า
อืม
ทุกคนที่รักน้องมาจากใจของทุกคน สอง เป็นห่วงน้องมาก อ่ะ อ๊ะอาย ไปโรงเรียน ใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไปครับ อย่ามโนว่ามีใครจะทำร้ายมันตลก นี่
อา
สาม ค่ะพี่น้อง น้องมาเป็นพลังบวก น้องมาเป็นพลังให้พ่อ นี่ ใช่จ้ะ น้องมาเป็นพลังพวกให้พ่อ แต่เจ้าน่ะนะ เป็นพลังลบที่ทำร้ายอ๊ะอาย นี่ สี่ คำว่าความรู้สึกส่วนตัว แต่แสดงความคิดเห็นออกมาให้คนรู้เพื่อทำร้ายคนอื่นในกลุ่ม เห็นแก่ตัวในทางลบ โอ้ยเนาะ สรุป คุณไม่ได้รักน้องจริง คุณทำลายน้องด้วยการสร้างเรื่อง เพื่อให้คนเบื่อแล้วออกจากชีวิตน้องไป คนประเภทนี้ควรอยู่คนเดียว ลูกหลานให้ความอบอุ่นด้วยนะ จะได้ไม่แก่ตายแบบไร้ประโยชน์ สงสารอ๊ะอายนอยอะ รักอ๊ะอายแต่ซังนกแบบนี้ติ
อืม
เออ รักลูกต้องรักพ่อเนาะ
แม่น มันมี มันมีอีหลีเดะ
อืม
รักอ๊ะอายไม่รักองค์กร
อืม แม่น
อ๊ะอายไม่ออกกลุ่มปิด ไม่อยากดูองค์กร
อืม
อ๊ะอายนู่นนั่นนี่ก็ไม่รักองค์กรไม่รักบอสนก
แยก
บอสนุ อืมแย่
อืม
แย่ แย่มากค่ะ
อืม ส่วนมากทุกองค์กร ทุกหมอลำ ทุกคนฮัก คือฮักหมอลำเสียงวิหคก็ต้องรักศิลปินในทุกคนเดะ บ่ได้แยกแยะเดะ อ่าแฟนคลับเพิ่นสิรู้เดะ
แม่น
เพิ่นบ่แยกแยะ สมมุติว่าแฟนคลับบอสนกนี่ เพิ่นมีแฟนคลับพื้นฐานมาหลายแรงเดะ
แม่นค่ะ
ตั้งแต่สมัยเพิ่นเป็นหมอลำ พระเอกหมอลำอยู่ระเบียบอยู่ไสมา เพิ่นมีแฟนคลับหลาย พอทีนี้เพิ่นมีน้องอ๊ะอายมาเป็นลูกอีกคนหนึ่ง ลูกบุญธรรม แฟนคลับก็มารักมาเอ็นดูน้องอ๊ะอาย
ใช่เพิ่ม
อา
เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวเลย
เพิ่มขึ้นมาอีกแม่น บ่แม่นว่าคุณจะรัก เข้าใจว่าคุณรักน้องอ๊ะอาย
อืม
แต่คุณรักไม่ถูกทางแบบนี้น่ะ อา คุณจะทำแบบให้เรื่องแบบไม่ ไม่เป็นเรื่องเนาะ เหมือนสร้างเรื่องขึ้นมาเฮ็ดให้คนอื่นน่ะมาเข้าใจผิดน้องอ๊ะอายนำ มาเข้าใจผิดพ่อนกพ่อนุ
พ่อนกนำ
บอสย่านุ คนในวงนำเดะ
ค่ะ
จั่งซี้ น้องอ๊ะอายน่ะ ที่เรามองน่ะ เหมือนน้องอ๊ะอายเป็นตัวเด่นที่สุดเลยนะในหมอลำเสียงวิหค เพราะว่า
แม่นเป็นตัวชูวงเลยในช่วงนี้
แม่น เพราะว่าแฟนคลับเอ็นดูแรง
แม่นค่ะ
เนี่ย เราไปเมืองเลยล่าสุดที่เราเห็นน้องอ๊ะอายตัวจริงน่ะเห็นบ่ ทุกคนบอกว่ามารอดูน้องอ๊ะอายนะ มารอดู บัดพอน้องอ๊ะอายออกมาแม่นบ่ เที่ยงคืนตีหนึ่งเขาก็รอ เขาก็ออกมา
แม่น น้องแฟนคลับเยอะ อย่างล่าสุดที่ไปลูกทุ่งสแควร์
แม่น อา แตกเลยแม่นบ่
อ่าอาแตกศิลปินพี่ ๆรุ่นพี่ถึงกับออกมา
อืม
มาพูดว่าแบบ
อืม
เฮ้ย ทำไม เอฟ ซี น้องคนนี้เยอะจัง
เยอะจัง เพราะหยังบ่
ค่ะ
แฟนคลับเอ็นดูแรง น้องอ๊ะอายน่ารัก
ใช่
น้องอ๊ะอายบ่มีพฤติกรรมที่แบบบ่น่ารักเลย น้องก็คือไม่รู้จักเรานะ แต่ยิ้มสวัสดีค่ะ ออกมาจากเต็นท์เนาะ เราไปหลัง
ใช
หลัง่ร้านเนาะ เออ สวัสดีค่ะ ไหว้ทุกคนเลยที่ไม่รู้จัก แต่น้องก็ยังไหว้ น้องก็ยังยิ้มแย้ม เพราะน้องเป็นศิลปิน
ใช่ น้องมีเลือดศิลปินเยอะมากแล้วพอบอสนุก
อืม ศิลปิน
บอสโนะ อ่าบอสนุโพสต์
อืม อืม
ก็มี เอฟ ซี มาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะ
อืม
ถึงประเด็นนี้
อา
อืม
บางคนก็ว่าสร้างคอนเทนต์บ่ อา ข้อยได้คอนเทนต์อีกแล้ว อ๋อ ยายสาว่าข้อยได้คอนเทนต์อีกแล้ว ฮ่า ๆ ว่าซั้น บัดนี้อีกคนนี้ว่า แค่เรานั่งดูคลิปที่ทุกคนลงภาพน้องกับพ่อจ๋าเรายังมีความสุข อย่าเอาความคิดต่ำๆมาทำลายชื่อเสียงของพ่อจ๋าและคนในวงเลย
ค่ะ
เออ ด้วยความคิดส่วนตัวตัวเองเนาะ อา
อืม
ชอบโพสต์มากอยากให้ทุกคนรักอ๊ะอาย แต่ต้องไม่คิดลบกับคนที่เป็นพ่อจ๋า เพราะทุกคนมีสิทธิ์คิดแต่คิดอาจจะทำลายความรู้สึกของคนที่รักมากๆ อย่างพ่อจ๋าได้นะ อยากให้ทุกคนน่ะสนับสนุนน้องเคารพและก็ให้เกียรติพ่อจ๋าบ้าง คือ เอฟ ซี คือส่วนมากเขาสิเว้าเลยว่าถ้าแม่นรักอ๊ะอายก็ต้องรักพ่อนกพ่อจ๋าเพิ่นนำ
ใช่ อันนี้พูดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อืม
แต่มันก็จะมีบางกลุ่มนี่แหละ
แม่น อืม
แล้วแชตที่แคปมาเนี่ยน่าจะเป็นแชต อ่า แบบแชต
อืม
ในกลุ่ม
คอมเมนต์
ในกลุ่มอ่า
หรือเปล่า
กลุ่มบ้านฮักจะมีแชต
เออ
กลุ่มบ้านฮักจะมีแชตคุยกัน
แม่น อา นี่
ค่ะ
นี่
ก็นั่นแหละค่ะพี่น้องก็
เออ จะเป็น น่าจะเป็นแชตอืม
แม่นเป็นอ่า
แล้วเขาก็แคปมา
เพิ่นแคปมา
เออ นี่แหละค่ะพี่น้องอือ
ก็อยากให้รักให้แพงน้อง บ่แม่นว่าส่วนเกินนะคะ
อืม น้องไม่ ไม่เป็นส่วนเกินเลย น้องเป็นตัวเด่นมาก
น้องไม่เคยเป็นส่วนเกินใน ไม่ว่าจะใครทั้งสิ้นก็อยากให้เข้าใจตรงนี้ใหม่
อืม ใช่ ใช่
ค่ะ
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เราก็คือมาเว้าให้เข้าใจหั้นแหละ เราบ่ได้อยากให้สร้างดรามง drama ดอก ก็คือ
ค่ะ
F C ถ้าเจ้าฮักศิลปินของเจ้า เจ้าต้องใจกว้างแหม เจ้าต้องอย่าใจแคบ เจ้าต้องอย่าไปว่าผู้นั้นผู้นี้จั่งซี้เนาะ ว่าบ่ฮักว่าบ่สนับสนุน
แม่น
ทั้งที่ทุกคนสนับสนุนน้องอายทุกคน พ่อนกเคยออกมาพูดนะ บอสนกน่ะ
ค่ะ
เคยออกมาว่าคนในวงน่ะ บอกเลยว่าทุกคนในวงต้องพากันถ่ายคลิป พากันดัน น้องอ๊ะอายมีมื้อนี้เพราะทุกคนในวงพากันถ่ายคลิป พากันดันน้องอ๊ะอายให้มีคนรู้จัก ให้มี F C รู้จักเดะ แม่นบ่ล่ะ
แม่นช่วยกันเบิดวงนั่นล่ะค่ะถ่ายคลิปน้อง
อ่า ช่วยกันเบิดวงเดะพี่น้อง น้องอ๊ะอายดังได้เพราะศิลปินในวงหมอลำเสียงวิหค แล้วก็ที่สำคัญก็คือเพราะพ่อจ๋าบอสนกได้ให้โอกาสมาอยู่จุดจุดนี้
แม่นค่ะ
อีหลีเดะพี่น้อง พี่น้องก็เห็นอยู่ว่าถ้าบ่มีพ่อจ๋าบอสนกก็ไม่มีน้องอายในวันนั้นเนาะ อ่า นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เรามาอัปเดตข่าวสารของน้องอายไว้เพียงแค่นี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวค่อยไปต่อคลิปหน้าเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ